ทีนี้กลับมาที่เรื่องการเมืองอ่ามันเรื่องการเมืองกันต่อนะฮะ ว่าด้วยเรื่องของรวมไทยสร้างชาติอ่ะวิเคราะห์กันหน่อยครับวิแคะกันหน่อย <laughs> เรื่องจดหมายที่เกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนนี้
ครับ อืม
นะครับยามตอนเย็นๆค่ำๆเนี่ยจดหมายนี้ถูกปล่อยออกมา
ครับ
แล้วก็ปล่อยมาพร้อมกับมีคำว่าลายเซ็นนะครับ
อืมอืม
จดหมายมีสองหน้า
ครับ
ส่งไปถึงนายกแพทองธาร ต้องวิจารณ์กันอย่างนี้เลยจากจากภาพที่เราเห็นนะฮะหนึ่งจดหมายเนี่ยไม่มีไม่มีที่มาที่ไป
ครับ
นะครับ ทีมงานดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งนะฮะจดหมายนี้ไม่มีหัวไม่มีอะไรนะครับเขียนกันง่ายพิมพ์กันง่ายๆเลยแบบนี้นะครับ
คือยังไม่มีใครยืนยันว่างั้นเถอะ
จดหมายของใครล่ะคำถาม
มีแต่มีแต่นักข่าวมายืนยัน
อ่านะ ก็ถูกส่งไปถึงไปถึงสื่อมวลชนแล้วนะฮะในหลายในหลายๆสำนักแหละนะครับแล้วก็ออกมาพร้อมกันเลยนะก็อ้างเหตุผลว่ามีการแต่งตั้งรัฐมนตรีที่อยู่ในรวมไทยสร้างชาติที่ไม่เหมาะสมมีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปดูอีกหน้าหนึ่งคือการลงชื่อ
<laughs> อืม
การลงชื่อของหน้านี้ก็ไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่หน้าที่สองก่อน
ครับ
อ่าหน้านี้นะครับ ก็จะเห็นว่าขอแสดงความนับถือเนี่ยแล้วบอกว่าลงชื่อก็ไม่ลงว่าใครเป็นหัวหน้าคณะชุดนี้หัวหน้าคณะเจรจาใครเออแน่จริงก็ลงชื่อมาสิไม่มีเห็นไหมฮะ
อ่า ครับ เออ ครับ
นะแล้วก็อ้างอิงว่าไปมีรายชื่ออยู่อีกหน้าหนึ่งนะครับซึ่งก็กระโดดไปอีกหน้าหนึ่งเลย ปกติเนี่ยเขาต้องลงชื่อกันในหน้านี้ถูกไหมจะได้รู้ว่าเออเซ็นชื่อกันด้วยเรื่องนี้
อ่า มันก็แปลกอยู่นะ
ก็เซ็นชื่อกันตรงนี้เลยจะสิบยี่สิบห้าสิบคนถ้าถ้าลงได้ก็ต้องอย่างน้อยสามคนห้าคนก็ต้องลงชื่อหน้านี้ก่อน
ครับ
ถูกไหมครับเวลาที่เราไปยื่นพรบเนี่ยร่างพรบในสภาเนี่ยเขาก็ต้องเซ็นชื่อกันหน้านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปหน้าถัดไป ค่อยมีบัญชีหางว่าวตามมา
อืม ครับ
ว่าแล้วก็หน้าต่อไปก็ตามมานะครับก็มีขึ้นต้นที่คุณสุชาติชมกลิ่นเป็นคนแรกนะครับพิชารัตน์เลาหะพงษ์ชนะเป็นคนที่สองนี่ก็อยู่ในทั้งรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์แล้วก็บัญชีรายชื่อแล้วก็ไล่รายชื่อไปทั้งสสเขตด้วยสสบัญชีรายชื่อด้วย
แล้วมันก็ไม่รู้อะไรนะเดี๋ยว
แล้วลายเซ็นก็ไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่อ่ะครับอีกที
เดี๋ยวดูหัวหน่อยนะ คิวเดี๋ยวเอาลงนิดนึงให้ดูหัวนิดนึง
ครับรายชื่อ
รายชื่อ
พร้อมลายมือชื่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรครวมไทยสร้างชาติ ก็เขียนก็กว้างๆ
<laughs> ก็ ใช่ใช่
เขียนแบบอะไรอ่ะไม่มีไม่มีว่าจุดประสงค์ของรายชื่อนี้เพื่อทำอะไร นะจะขอลาออกหรือเปล่าหรือยังไง
คือประเด็นประเด็นที่คุณบุญยอดตั้งข้อสังเกตนะครับน่าสนใจ
หรือจะ ฮะ ฮะ
เพราะว่าจดหมายสองหน้าเนี่ยจนวันนี้ยังไม่มีการยืนยันนายกก็ไม่ยืนยันว่าได้รับจดหมาย อะไรจากยังไงนะครับ
อ่าได้ไหม ใครเอามาให้
แล้วก็แล้วก็
อ่า
สื่อเนี่ยเอามาลง แล้วก็เมื่อเช้านี้ก็มีสสสามคนจากจังหวัดชุมพร
ครับ
เขาก็ปฏิเสธว่า ไม่ได้เกี่ยวข้องไอ้รายชื่อที่ยื่นขอให้มีการ
เอ่อเข้าใจว่ามาจากคนแรกก่อน
ปรับ อืม
คนแรกอ้างว่าทั้งสามคนของชุมพรไม่เกี่ยวข้องไม่ได้ลงชื่อแล้วอีกอีกตอนในสายมาก็จะมีอีกคนหนึ่งออกมานะครับก็เป็นสองคนในในนี้จำนวนนี้
ครับ อ่า อืม
คนอื่นๆก็ยังไม่มีการยืนยัน
แล้วในจดหมายนี่เขียนแรงมากนะ
นะ ครับ
เขียนว่ารัฐมนตรีของพรรคเนี่ยขาด ความรู้ความสามารถในการที่จะมาบริหารประเทศรัฐมนตรีผมอ่านแล้วเนี่ย คนเขียนนี่ ก็ต้องเป็นคุณสุชาติละก็ต้องเป็นทีมงานของเขาอะคุณสุชาติเป็นหนึ่งในสี่ที่เป็นรัฐมนตรีนะครับ ท่านบิ๊กเล็ก
พลเอกณัฐพล
ณัฐพลนาคพาณิชย์ก็ไม่น่าเกี่ยวเพราะว่าคุณสมบัติท่านเนี่ยคับแก้วเลย
ครับ ครับ
เป็นอดีตเลขาสมชอดีตรองผบทบมาเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมนี่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงก็เหลือสองคน คนหนึ่งก็คือคุณพีรพันธ์
ครับอ่า
กำลังโดนร้องในเรื่องจริยธรรมโดนร้องในเรื่องของหุ้นอะไรเนี่ยครับ
ครับ
อีกคนหนึ่งก็คือคุณขิงคุณเอกนัฏ
ครับ
ก็มีสองคนแต่เนื้อหาในจดหมายนี่แรงมากนะที่บอกว่าส่งให้นายกนะครับก็ยังไม่ยืนยันวันนี้นายกให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวก็ไม่มีไม่มีการตอบคำถามประเด็นนี้
อุตสาหกรรม ฮะ ฮะ ใช่ครับ
เพราะนั้นเรื่องนี้ก็เห็นได้ชัดว่าเป็นความพยายามที่จะให้ให้มันกระเพื่อม ในส่วนของรวมไทยสร้างชาตินะครับซึ่งเช้าวันนี้ผมได้คุยกับแกนนำคนหนึ่งนะครับเป็นอดีตสสหลายสมัยเลยจากภาคใต้ก็ได้สอบถามถึงเรื่องนี้ อดีตสสท่านนี้ก็ยอมรับครับว่ามันมีแรงกระเพื่อมในพรรค คุณสุชาติเนี่ยเขาก็อาจจะหงุดหงิดไม่สบายใจอะไรเนี่ยครับก็มีการกดดันและภาพในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เห็นเรื่องของการไปกินข้าวอะไรกันเนี่ยครับ และในรายชื่อเนี่ยมันก็มีชื่อหนึ่งก็คือคุณพิมพัทรา
ครับ
วิชัยกุล
นครศรีธรรมราช
ท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีอุตสาหกรรม
ใช่ครับ
ตอนนั้นนะครับก็อยู่ในรายชื่อที่เข้าชื่อกดดันให้มีการปรับครม.วันนี้ก็เป็นอย่างที่
ซึ่งคุณพิพัฒน์ก็ยังไม่ออกมาอธิบายนะว่าตกลงว่าได้ร่วมหรือไม่ร่วมยังไง
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็เลยยังไม่มีความชัดเจนนะครับแต่ว่า อดีตสสท่านเนี่ยตั้งข้อสังเกต น่าสนใจมากครับ บอกว่าคุณเป๊ปซี่ดูเนี่ยเรื่องนี้ มันจะไปคล้ายๆกับกรณีของผู้กองธรรมนัสไหมเพราะผู้กองธรรมนัสเนี่ยตอนช่วงที่คุณ เศรษฐานะครับโดนถอดถอนจากนายกวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะครับวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมเนี่ยผู้กองธรรมนัสเนี่ยเขานัดระดมพลที่กระทรวงเกษตร
อ่าครับ
แล้วก็ประกาศว่ากลุ่มเขาเนี่ยมี ยี่สิบ คนอย่างน้อยนะเพราะฉะนั้นรัฐมนตรีที่พรรคจะเสนอไปเนี่ยครับจะต้องอยู่ในโควต้าของกลุ่มก็คือสองคนที่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องมาจากกลุ่มของคุณธรรมนัสแต่ว่า ลุงป้อมเนี่ยเขาไม่เสนอเขาไปเสนอคนในกลุ่มของทางลุงป้อมที่อยู่ยี่สิบคนนะครับมันก็เลยแตกหักกันเพราะผู้กองธรรมนัสเนี่ยเขาไม่ยอมเลยแล้วผู้กองธรรมนัสนี่ตอนนั้นเขามียี่สิบคนแน่นอน
อืม ครับ
แล้วความที่เขามีสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคุณทักษิณใช่ไหม ปรับครม.เที่ยวนั้น เขาดีดพลังประชารัฐออกเอาประชาธิปัตย์เข้ามา
ครับ
แล้วก็ในส่วนของกลุ่มของผู้กองธรรมนัสนี่ที่ตอนนั้นยังไม่เป็นพรรคกล้าธรรมนะครับ
ครับ
ได้รัฐมนตรีมาสามคนครับมีสสอยู่ยี่สิบคนได้มาสามคนได้น้องชายมาคนหนึ่งอัคราพรหมเผ่านะครับ
ครับ
แล้วก็คุณ อาจารย์แหม่มเนาะ อีกท่านหนึ่งก็คือคุณอิทธิคุณพ่อของคุณ อรรถกรศิริรัตยากร
ครับ
ได้รัฐมนตรีสามคนจากสสที่มียี่สิบคน
อืม
ก็แสดงถึง connection ที่ผู้กองธรรมนัสมีกลับมาที่สุชาติชมกลิ่นครับ อดีตสสท่านนี้บอกว่าคุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ของดีมาจากคุณสารัตไหม คุณสารัตน์นี่ก็เป็นนายทุนคนหนึ่งนะครับที่เคยสนับสนุนพรรคนี้แล้วตอนหลังเนี่ยก็มีปัญหากันแล้วก็มีข่าวว่าคุณสารัตน์นั้น ไปไปช่วยไปช่วยเหลือนะครับเป็นนายทุนให้กับพรรคโอกาสใหม่อันนี้ก็ลิงก์ไปถึงปลัดชิงนะครับ
ครับ
พอลิงก์ปลัดชิงก็ต้องลิงก์ถึงข้าราชการในกระทรวงมหาดไทยที่ก็มีการระดมมาเป็นหัวหน้าพรรคเป็นเลขาธิการพรรคซึ่งตอนนี้โอกาสใหม่ตัวแสดงที่มีอยู่เนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวจริง แต่ว่ามันก็มีคนนักธุรกิจเบอร์ใหญ่เข้าไปนะครับมันก็เลยมีข่าวว่าเนี่ยโอกาสใหม่มีการติดต่อกลุ่มคุณสุชาติและคุณสุชาติเองน่าจะได้สัญญาณพิเศษอะไรจากใครถึงออกมาขยับในลักษณะนี้นะครับแล้ว connection คุณ สุชาติเนี่ยอาจจะต้องผ่านนักธุรกิจท่านนี้เพราะนักธุรกิจท่านนี้ก็รับรู้ว่ามีลิงก์โดยตรงกับคุณเสือกทุกเรื่องเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจิ๊กซอว์ที่ผมก็มาต่อให้เห็นนะครับว่ามันอาจจะมีการอะไร ซับซ้อนไหมเพราะนั้นก็ต้องดูครับว่ารวมไทยสร้างชาติจากนี้ไปยังไงและอย่างที่ประเด็นที่คุณบุญยอดตั้งข้อสังเกตเนี่ยน่าสนใจนะครับว่ายังไม่มีใครออกมายืนยันว่าเฮ้ย มันมีจดหมายนี่จริงมีการยื่นถึงนายกนี่จริงรายชื่อยี่สิบเอ็ดคนนี่ไปจริงต้องรอคุณสุชาติ
แต่ตัวภาพที่จะเกิดขึ้นเนี่ยที่พี่เป๊ปซี่คุยกับ สสคนอดีตสสคนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งอยู่ในรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
ครับ
มองภาพเนี่ยคล้ายๆกับเป็นเป็นเหมือนภาพหลอนของพลังประชารัฐเดิม
ใช่ใช่ใช่
นะ พลังประชารัฐถูกถอดออกไปจากการร่วมรัฐบาลแต่คนของพลังประชารัฐซึ่งกำลังจะแตกตัวเนี่ยกลับได้เป็นรัฐมนตรี
ใช่ อืม
ใช้โมเดลนี้เลย
อืม
กับทางพรรครวมไทยสร้างชาติ
ครับ
นะครับภาพก็จะออกมาว่าอันนี้ถ้าเราคิดตามนะรวมไทยสร้างชาติออกจากรัฐบาลในรอบหน้าแต่คนในรวมไทยสร้างชาติซึ่งยังอยู่ในรวมไทยสร้างชาตินี่แหละแต่ก็มีจำนวนหนึ่งได้ไปเป็นรัฐมนตรีในโควต้าพิเศษเอง
ใช่ใช่ ใช่ใช่คือเหมือนกรณีผู้กองธรรมนัสเลยแล้วถ้าเขามีสิบแปดคนนะเขาก็ต้องมีสองที่นั่งนะครับ
แบบนี้เลย อ่า
สองที่นั่งเนี่ย
อ่า อ่า
คนหนึ่งก็ต้องเป็นสุชาติแน่นอนนะ
อ่า
อีกคนหนึ่งเนี่ยผมก็มองว่าเอ๊ะหรือจะเป็นคุณพิมพัทราไหมถึงมาเลยเนี่ยครับ
จะใครก็ตามก็จะอยู่ในกลุ่มที่จะแยกแยกตัวเนี่ยใช่ไหม
อ่าอยู่ในกลุ่มนี้แล้วก่อนหน้านี้มีข่าวไง
แล้วก็ ดูแลควบคุมกันเข้าใจง่ายกว่า
ใช่
ไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรต่างๆใช่ไหม ทางฝ่ายของรวมไทยสร้างชาติเดิมคุณเอกนัฏคุณอะไรต่างๆก็ออกมารู้สึกว่าทำไมไม่พูดกันตรงๆไม่เดี๋ยวพูดมาพูดกันให้มันชัดเจนเป็นเรื่องของการแซะเรื่องการจะร่างกฎหมายเกี่ยวกับพลังงานหรือเปล่า
อืม ครับ
อะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะ
อืมเพราะฉะนั้นเรื่องของรวมไทยสร้างชาติเนี่ยยังคลุมเครือครับเพราะว่าคุณบุญยอดตั้งข้อสังเกตเนี่ย น่าคิดเพราะว่าไอ้จดหมายนี่
ครับ
ตกลงถึงมือนายกหรือยังไม่ยืนยันรายชื่อยี่สิบเอ็ดคนถอนไปแล้วสามนะครับอีกสิบแปดอยู่จริงไหมถ้าสิบแปดนี่อยู่จริงนะครับมันจะเข้าสู่ผู้กองธรรมนัสเพราะว่า อดีตสสท่านเนี่ยท่านยอมรับว่าคุณสุชาติเนี่ยกับพรรคเนี่ยมีปัญหากันละ
โอเคถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยคำถามคือการเมืองไทยที่เรียกว่าประชาธิปไตยทำกันแบบนี้ในระหว่างทางสี่ปีได้เหรอ
โอ้โหมันเรื่องผลประโยชน์นะคุณบุญยอดเป็นนักการเมืองมาก่อนเนี่ย
นะ คิดไม่พี่คิดดูนะก่อนนั้นเราก็ไม่เคยไม่เคยเชื่อนะว่าเข้ามาโดยการบอกว่าตัวเองได้รับการเลือกมาจากพรรคพรรคหนึ่ง
ใช่ใช่
ประชาชนให้คะแนนของพรรคนี้มาคุณเป็นสมาชิกพรรคนี้คุณจึงได้เข้ามาแต่ระหว่างทางคุณบอกว่าไม่ฉันจะย้ายละ
อืม อืม
ฉันจะไปบีบฉันออกสิขับฉันออกสิใช่ไหม แม้แต่ยังไม่ขับก็ได้เป็นรัฐมนตรีก่อนอ่ะ <laughs> เอาสิ
คือคือผลประโยชน์นี่ ผมว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะ
อืม
ชัดเจนมากนะครับเพราะกรณีนี้คือตอนนี้ลุงตู่ไม่อยู่อยู่แล้วแล้วปรับเที่ยวหน้าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเผลอๆนี่พี่เล็กของผมเนี่ยท่านณัฐพลนาคพาณิชย์เนี่ยอาจจะหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกลาโหมเพราะว่าพรรคเขาก็ไม่เห็นความสำคัญนะ
ฮะ ฮะ
ว่าทำไมต้องมีกลาโหมเพราะตอนนั้นเนี่ยไป เอ่อเอาทำให้ทางคุณพิมพัฒนาเนี่ยต้องหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีไงเพราะว่ามาได้ช่วยกลาโหม
เอ่อตอนนั้นบอกว่าจะต้องช่วยไปช่วยคลังใช่ไหม
อ่า
ตรงช่วยคลังเคยมีคุณกฤษดาจีนะวิจารณะนั่งอยู่แล้วก็ออกไปใช่ไหมฮะก็น่าจะขยับไปไปอยู่ที่ช่วยคลังบอกว่าไม่ใช่
พอพอมีช่วยกลาโหมเนี่ย
กลายเป็นไปช่วยกลาโหมแทน
มันก็เป็นโควต้าที่ลุงตู่เนี่ย
ครับ
น่าจะมีการคุยกันเพราะว่าการที่มีบิ๊กเล็กมาอยู่ในรัฐบาลนะครับแล้วก็เป็นนายทหารที่ลุงตู่ท่านไว้วางใจเนี่ยมันก็อุ่นใจไงว่ารัฐบาลทำอะไรเนี่ยก็มีบิ๊กเล็กอยู่ตรงนั้นด้วยใช่ไหม
อืม ครับ อ่า อันนี้ดีคำถามที่จะปิดท้ายสุดท้ายวันนี้เลยทำทั้งหมดเนี้ยไม่เกรงใจลุงตู่เลยเหรอ
ก็นั่นน่ะสิ
จ้ะ
ก็เหมือนกับว่า
เพิ่งสองปีเองอ่า
แล้วพอไปเอาตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกลาโหมมา
พลเอกประยุทธ์ไม่อยู่ในสายตาใครแล้วเหรอหรือยังไงฮะ
ใช่ใช่เพราะว่าเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะรวมไทยสร้างชาติที่ได้คะแนนบัญชีรายชื่อมามากมายเนี่ยเพราะลุงตู่เลยนะ
ครับ
แล้วบิ๊กเล็กมาเนี่ยลุงตู่ท่านก็บอกว่าเฮ้ยต้องเอาช่วยกลาโหมเพราะว่าอย่างน้อยมันได้ดูงานด้านความมั่นคงถึงแม้ภูมิธรรมจะเป็นว่าการเนี่ยแต่มีบิ๊กเล็กที่คอยคัดท้ายเรือนะครับ
ครับ
แล้วหลายครั้งนะครับบิ๊กเล็กเนี่ยท่านก็ทักท้วงหนึ่งในนั้นก็คือกฎหมายที่พรรคเพื่อไทยต้องการเสนอในเรื่องของการแก้ไข ระเบียบกระทรวงกลาโหม
ครับ
บิ๊กเล็กเนี่ยท่านก็ทักท้วงแล้วก็บอกว่ามันจะไปปรับแก้เนี่ยเพื่ออะไรมันจะทำให้เกิดความตึงเครียดในที่สุดพรรคเพื่อไทยนี่เขาถอยนะเขาไม่เดินหน้านะครับที่จะไปแก้ว่าให้เอาโผทหารเนี่ยที่
อืม
ในหลวงท่านโปรดเกล้าลงมาแล้วนะครับมีพระบรมราชโองการลงมาแล้วเนี่ยให้เข้าครม.บอกเฮ้ยมึงบ้าหรือเปล่ามึงไปเอาเข้าครม.มันไม่เคยมี
เออ เออ
ใช่ไหมครับแต่ว่านี่คือวิธีการที่ฝ่ายพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาอยากจะควบคุมให้เห็นว่าไอ้การปรับย้ายทหารเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะต้องคุมซึ่งตามระเบียบพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมที่เป็นอยู่เนี่ยการเมืองเข้าไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้เลย
ครับ
บิ๊กเล็กเนี่ยหลายครั้งครับที่ไม่ค่อยเป็นข่าวแต่ที่ผมรู้มาก็คือท่านก็คอยงัดท้ายเรือไม่ให้มันเกิดการเผชิญหน้าระหว่างกองทัพกับรัฐบาลนะครับ
ครับ อืมครับ เอาละครับนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะในทั้งเรื่องของกองทัพนะครับพรรคการเมือง <laughs> และ แนวชายแดนของเรานะฮะ ครับ
ก็ต้อง มาลืนนี่วันอังคารมาลืนนี้แล้วนี่วันนี้วันที่วันที่สิบแล้วนะ
อ่า ครับ
สิบสองนะครับแพทยสภาซึ่ง เมื่อกี้คุยกับอาจารย์ตุลพี่หมอแกบอกว่าสองในสามนี่ชิวๆ
บอตุนอ่า แหม
<laughs> บอกช
ยังมั่นใจนะ
ิวๆ สองในสามนี่ชิวๆไม่มีปัญหา
ระหว่างนี้ไม่มีฝนตกแดดออกอะไรใช่ไหมใช่ไหม
และสิบสามแต่ว่าสิบสามเนี่ยน่าจะเข้าไม่ทันไงใช่ไหม
ไม่มีใครป่วยนะ ฮะ ครับ
ผลของแพทยสภาจะไปให้ทางศาลท่านประกอบคำวินิจฉัยว่าป่วยทิพย์ทักษิณไม่ได้ป่วยจริง
อ๋อ ไม่เกี่ยวกันบอกไม่เกี่ยวกัน
โกหกทั้งนั้นอะไรเงี้ยนะครับเออก็ยังอาจจะยังไม่ทัน
ไม่เกี่ยวกันฮะ ครับ
สิบสี่ครับโอ้โห วันเสาร์
อ่าติดตามนะครับ
ติดตามครับท่านผู้ชมครับ
ครับ